ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมหุ้นเป็นต่อกับรายการเมนูเทรดนะครับ วันนี้เซ็ตก็ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ไงก็ตามก็มีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก1625โซน1625 1630นะครับแต่ถ้าไปไม่ไหว ก็จะเริ่มปรับตัววกกลับคืนลงมาอยู่ที่ประมาณโซนล่างนะครับเนื่องจาก MACD ก็ ตัดมาแล้วนะครับมาดูหุ้นที่น่าสนใจในการเทรดวันพรุ่งนี้แล้วก็การทำการบ้านนะครับ ตัวแรกเลยเป็น cman นะครับ หุ้นมี หลายตัวมากนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นการ rebound นะครับแต่ละตัวก็จะเป็นทรงกราฟที่ดีหมดนะครับแต่ว่าจะไปต่อไม่ไปต่อนั้น ว่ากันอีกทีนะครับตัวแรก cman นะครับก็ทำปรับตัวนะครับปิดเหนือเป็น higher high นะครับ เลยที่ 2.84 นะครับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยจุดแนวรับสำคัญของตัว cman นะครับก็จะอยู่ตั้งแต่โซน 2.76 ถึง 2.84 ตรงนี้เป็นกลุ่มโซนที่เป็นกรอบของการรับนะครับ แล้วก็ถ้าหลุดนะครับหลุดต่ำกว่า 2.72 ก็ให้คัดออกมาก่อนสำหรับ cman นะครับแนวต้านถัดไปของ cman อยู่ที่ 3.18 นะครับ ตัวที่2นะครับเป็น vcom นะครับ หุ้นในกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มนั้นค่อนข้างฟอร์มสวยงามนะครับเพราะวันนี้ผมได้มาก็คือ ทั้งกลุ่มเลยนะครับ ก็คือ ได้มานี่ไม่ใช่ได้หุ้นนะครับคือหุ้นผมยัง ไม่ได้ติดมืออะไรมาเหมือนกันนะครับยังไม่ค่อย กล้าเทรดเท่าไหร่นะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ติดไม้ติดมือมาไม่เยอะนะครับไม่เยอะ vcom นะครับก็ทำ higher high นะครับยกขึ้นมาแล้วนะครับจุดแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 6.55 นะครับจุดที่ทำ high เนี่ยนะครับ โซน 6.55 ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับคัดเมื่อหลุดต่ำกว่า lower high นะครับของเก่าที่ 6.15 นะครับต้านถัดไปอยู่ที่ 780 นะครับ ตัวที่ 3 เป็น itel นะครับ itel ก็ทำ higher high เหมือนกันนะครับโดยมีแนวรับนะครับชุด higher high จริงๆแล้ว แนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ525นะครับ525ครับส่วนตรงนี้นะครับ530เนี่ย มาถึง จุดนี้นะครับ515ตรงนี้เป็นจุดโซนของแนวรับนะครับถ้าลงมาตรงนี้ก็ยังไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า5บาทสำหรับ itel นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ 5.65 นะครับของตัว itel นะครับ ตัวถัดไปเป็นแม่ของ itel นะครับก็คือ ilink นะครับ ilink เนี่ยกราฟก็ค่อนข้างสวยนะครับ ไป เหมือนจะลงแต่ก็ไม่อยากลงนะครับก็ปรับตัว high ขึ้นไป ยังไงก็ตามนะครับตัว ilink เนี่ยยังอยู่ในโซนของการปรับฐานตรงนี้อยู่นะครับเพื่อสะสมกำลัง นะครับเพื่อที่จะ shoot break high นะครับ52 วิตรงนี้ขึ้นไปนะครับเพื่อทำ higher high นะครับ จุดแนวรับของตัว ilink นะครับก็คือ โซนตรงนี้นะครับ 8.80 นะครับ 8.80 นะครับ ก็ถ้าจะรู้ 940 ขึ้นไปได้ก็มองยาวนะครับอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาวัดฟิโบนัชชีกันอีกทีนะครับ ตัวที่ 5 นะครับเป็น tps นะครับ tps ก็ คือทุกตัวในกลุ่มนี้ perform ได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ tps ก็ จ่อ high อีกแล้วนะครับจะทำ high high ที่ 2.58 นะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็จะเป็น high high นะครับ แล้วก็เป็นกรอบสะสมตรงเนี้ยนะครับทะลุได้ก็ มองไกลเหมือนกันนะครับสำหรับตัว tps นะ cut เมื่อหลุดต่ำกว่า 2.40 นะครับสำหรับตัว tps ตัวสุดท้ายเป็น iig นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ ทำให้ไฮไปเรียบร้อยนะครับที่เลย 31.50 ตัวนี้ผมเห็นอยู่ป้วนเปี้ยนตรงนี้นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ เข้าไปเก็งกำไรนะครับเพราะเห็นว่ามันหลุดโลที่ต่ำลงมานะครับ หลุดโลที่ต่ำลงมานะครับ แต่พอมันหลุดลงมาเนี่ยมันกลับมีแรงซื้อคืนกลับขึ้นไปนะครับทำให้ตรงจุดที่มันเป็น open ตรงเนี้ยเป็น lower high นะครับก็คือยก high เป็นที่เรียบยก low เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุดต้านถัดไปอยู่ที่ 34.25 และ 38.50 นะครับ cut เมื่อหลุดต่ำกว่า ก็คือ หลุดสิ้นวันนะครับที่ต่ำกว่า 30.50 นะครับก็ cut ออกมา ก็กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะ perform หลายตัวนะครับก็ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อย่างนี้นะครับตัวใหญ่ก็จะเป็นพวก DTAC ก็ทรงเดียวกันหมดเลยนะครับเหมือน จอ high นะครับ Advance นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดเล่นตัวเล็กให้มาดูตัวใหญ่นะครับ Advance InTouch นะครับ ทุกตัวเป็นทรงเดียวกันหมดนะครับ แสดงว่ามีเงินเข้ามาที่กลุ่มนี้แล้วนะครับก็ น่าสนใจนะครับก็ประมาณนี้นะครับเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเซตเองนั้นยังเป็นโซน ขาลงอยู่นะครับยังไม่ได้ทำไฮที่ มีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ